ใครที่เจอปัญหาแบบเฮ้ยฉันท้องผูกขับถ่ายยากธาตุหนักเอยอะไรเอยแบบอาทิตย์หนึ่งถ่ายน้อยวันมากเลยนะคะฟ้าไปเจอตัวช่วยหนึ่งนะคะที่อยู่ในเซเว่นแล้วมันดังมากอยากรู้ใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนฟ้ามีอะไรจะมาแนะนำทุกคนได้ฟังนะคะใครที่เจอปัญหาแบบเฮ้ยฉันท้องผูกขับถ่ายยากธาตุหนักเอยอะไรเอยแบบอาทิตย์หนึ่งถ่ายน้อยวันมากเลยนะคะฟ้าเป็นต้นนะที่แบบว่าเออชอบท้องผูกบ่อยๆนะคะจะกินผักเยอะขนาดไหนจะกินเป็นกะละมังหรือจะกินเป็นอะไรก็ตามแต่ก็คือขับถ่ายยากมากนะคะฟ้าไปเจอตัวช่วยหนึ่งนะคะที่อยู่ในเซเว่นแล้วมันดังมากในณตอนนี้นะคะคือตัวฟ้าเองอะไปเลื่อนเจอใน Facebook ไงเขาก็แบบเฮ้ยมันดีมากนะสายท้องผูกนี่คือแบบไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะคะแล้วคือตอนที่ฟ้าอ่านใน Facebook กับทุกคนเขาบอกว่าไม่ปวดบิดเหมือนถ่ายปกติเลยวันนี้ฟ้าจะมาเล่าประสบการณ์เลยนะคะว่าเฮ้ยหลังจากกินแล้วอาการเป็นอะไรยังไงมันหายดีไหมแล้วมันแบบไม่ปวดบิดจริงหรือเปล่าก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร นี่ค่ะทุกคนอ่ามุกอีกแล้วเราผิดทางค่ะผิดทาง นี่เลยค่ะทุกคนนี่เลยนี่เลยนี่เลยอันนี้นะคะเป็น ซี เค เอ็ม นะคะทุกคนเป็นยาบรรเทาอาการแก้ท้องผูกค่ะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ฟาร์มแม้แต่อย่างใดนี่คือซื้อเพราะเป็นทาสการตลาดล้วนๆเพราะเห็นเขาบอกว่าเฮ้ยใครที่ชอบท้องผูกบ่อยๆหรือเป็นคนที่ขับถ่ายยากหรือธาตุหนักเอยอะไรเอยก็ลองทานดูมันแบบดีนะอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็แบบ อ่ะเห็นว่าราคามันถูกเอยอะไรเอยแล้วก็แบบอยากจะลองรับทานดูว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะก็คือตัวดิฉันเองนั้นก็เป็นหนูทดลองนะคะในการรีวิวครั้งนี้รับทานจริงไรจริงนะคะนี่เลยก็เหลือสองแคปซูลสุดท้ายนะคะนี่แบบนี้เนาะอ่ะก่อนที่จะมาบอกว่าเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวขอพูดกันแล้วกันนะคะว่าแคปซูลนี้เขามีอะไรอยู่ในแคปซูลบ้าง ซี เค เอ็ม นะคะซึ่งเป็นยาบรรเทาการแก้ท้องผูกใช่ไหมคะทุกคนซึ่งในเม็ดแคปซูลนะคะเขาอัดแน่นด้วยสมุนไพรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมนะคะกวนน้ำเต้าและตัวยาอื่นๆอีกมากมายเลยนะจ๊ะที่เรารู้ว่าส่วนผสมที่ฟ้าได้เกริ่นไปข้างต้นนะคะล้วนเป็นยาระบายทั้งนั้นเลยเนาะหลังจากที่ฟ้ากินเข้าไปแล้วมันเป็นอะไรยังไงมันกินง่ายไหมกินยากไหมสำหรับตัวฟ้าเองอะตัวเม็ดยาเขาเป็นแคปซูลซึ่งมันรับประทานง่ายมากเลยนะคะนี่เลยเป็นแคปซูลแบบปกติธรรมดาทั่วๆไปเลยเห็นไหมเออก็เหมือนยาปกติเลยนะคะแต่ในเม็ดแคปซูลนี่คืออัดแน่นไปด้วยสมุนไพรแบบ จัดหนักจัดเต็มจริงๆอะทุกคนนะตอนที่ฟ้ากินเข้าไปแล้วก็คือกินง่ายแต่พอตอนที่เม็ดแคปซูลละลายแล้วเราเป็นคนที่กินน้ำน้อยเม็ดแคปซูลก็ติดอยู่ตรงคอนะแล้วก็ มันละลาย แล้วตอนเราเลอปุ๊บกลิ่นสมุนไพรคือแบบมันตีขึ้นจมูกเลยจ้าแล้วแบบจะอ้วก เพราะฉะนั้นใครที่กินนะคะก็รับทานน้ำเยอะๆให้มันไปแตกในท้องเรานะคะไม่ใช่ไปแตกตรงคอแล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้ไหมกลิ่นสมุนไพรเอ่ยคือแบบ มันจัดหนักจัดเต็มจริงๆอ่ะทุกคนแต่ที่รู้ว่าหลังจากที่ฟ้ากินนะคะเขาบอกว่ามันจะไม่มีอาการปวดบิดหรือแบบเหมือนปวดท้องแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนท้องเสียไม่ได้ขนาดนั้นแต่สำหรับอาการที่ฟ้าเป็นนะฟ้าไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นอะไรยังไงแต่สำหรับตัวฟ้าเองอ่ะฟ้าจะกินสองเม็ดตอนกลางคืนพอตื่นเช้ามาก็มีอาการแบบยังไม่ได้ปวดทันทีแต่มันจะมาปวดอีกทีนึงตอนแบบสมมติเราตื่นมาประมาณ หนึ่งถึงสองชั่วโมงมันค่อยปวดเราธาตุหนักเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแปลว่าใครหลายๆคนน่าจะแบบเออกินปุ๊บตื่นมาคือถ่ายเลยแต่นี่คือไม่นี่คือแบบโหกว่าจะถ่ายคือหนึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วมันเป็นให้แบบว่าตอนนั้นนะฝ่าไป ทำธุระข้างนอกด้วยแล้วมันปวดตรงทางด่วนพอดีแล้วก็ โอ้โห พอเวลามันปวดจะเข้าห้องน้ำทุกคนมันปวดแบบต้องเข้าทันทีต้องเข้าให้ได้มันมวนแบบตุยตุยท้องอะทุกคนมันมันมวนท้องแบบตุยตุยท้อง มันไม่ได้แบบบิดแบบ บิดขนาดนั้นนะมันก็มีแบบบิดอ่อนๆไม่ใช่แบบบิดแบบบิดแรงขนาดนั้นมันจะแบบเอออ่อนๆแบบเอ้ยมันมาแล้วนะมันแบบไม่ไหวแล้วนะมันแบบจะจะออกแล้วนะแต่รู้สึกว่าพอเราได้เข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บใช่ไหมหนึ่งถึงสองครั้งในการเข้าห้องน้ำก็คือโล่งเลยสำหรับตัวไฟน้ำมันก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่แบบว่ามันไม่ใช่ดีท็อกมันคือยาบรรเทาการแก้ท้องผูกเท่านั้นเองนะคะใครที่ชอบท้องผูกบ่อยๆอย่างฟ้าเป็นต้นก็ลองหาซื้อรับทานกันได้นะคะหนึ่งอันนี้มีอยู่สี่แคปซูลนะคะแล้วสี่แคปซูลนี้กินได้สองครั้งเลยนะคะเพราะว่าเขากินวันละสองแคปซูลเนาะซึ่งแคปซูลหนึ่งก็ทานง่ายก็คือไม่ติดคอเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงสามนาทีนะคะเดี๋ยวจะมาเริ่มลองกินให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็นอะไรยังไงนะกินกับน้ำขอร้องให้กินเยอะๆน้ำอ่ะไม่งั้นจะเป็นแบบดิฉันที่แบบ ไปแตกตรงคอแล้วก็คือแบบกลิ่นสมุนไพรเอยอะไรเอยตีจมูกจะอ้วกเลยนะคะจะกินให้ดู เนี่ยฮะ จริงๆให้กินก่อนนอน ถ้าใครอยากจะลองซื้อทานดูก็ลองหาซื้อทานที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญกับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าเลยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พาวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ